ทุกคนเอาจริงนะ
อ่า
มันต้องมีทุกคนช่วยนะครับมันถึงจะไปกันรอดนะวันนี้
ใช่ใช่
คืออย่างเช่นทุกคนอาจจะช่วยด้วยการว่าอยากจะให้คุยอะไรเป็นพิเศษเข้าใจว่าวันนี้แฟนคลับของหมอบุ๊คเข้ามาเยอะ
อ่าใช่
แล้วเป็นคำถามที่พิมพ์ในคอมเมนต์ตลอดเวลาแต่ไม่ได้คำตอบ
เออ
มาเดี๋ยวถามให้ วันนี้ควรต้องได้คำตอบอะไรสักอย่างครับคือถ้าให้คุยกันเองเนี่ยก็จะชวนมาโรงพยาบาลอย่างเดียวแหละไม่อย่างอื่นหรอกจริงๆ
ยังไงคะเห็นวันนี้ตั้งใจจะมาชวนคุณหมอไปไหนคะ
ใช่มาที่เกษมราษฎร์ครับ
นี่เป็นไงชวนออกสื่อเลยเอ้า
จริงๆก็ทุกคนเชียร์ด้วยนะคือหมายถึงว่าเดี๋ยวพอกลับไปแยกไลฟ์เดี๋ยวชวนคุณหมอหน่อยนะว่าเกษมราษฎร์ก็ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ยใกล้บ้านอะไรเงี้ยอะไรหรือว่าแบบใช้ประกันสังคมของเกษมราษฎร์อยู่เชียร์หน่อยว่าแบบ
ได้
โทษนะคะอันนี้คุณชายกินในช่องดิฉันนะคะ
ดีนะอะไรเงี้ย
รบกวนด้วยนะคะคุณพีท
ก็ เหมือนกันเลยคือคอมเมนต์หลักอะที่พิมพ์มาคือเหมือนกันเลย
ใช่ บอกว่าแฝดอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับ
น่ารักแพ็คคู่ค่ะ
อ่า แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าอยากให้คุยเรื่องอะไร
เออ
จริงๆคือทุกคนเวลาดูไม่มี อะไรสงสัยหรือแบบอะไรนอกจากพิมพ์ว่าน่ารักน่ารัก เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับจริงเหรอเราไม่มีเรื่องอะไรที่เราอยากจะรู้อะไรกับใครเลยเหรอตอนเนี้ย
เขาถามแล้วค่ะแต่งเมื่อไหร่คะหมอแต่งเมื่อไหร่คะ
เปล่าเปล่าเปล่า
มาเจอกันบ่อยๆนะคะฝาแฝด
ต้องอยู่ที่คุณหมอเลยครับว่าขับมาไกลไหมมาไกลไหมครับ
อ่าไม่ไกลมากครับผม
อยู
ตรงเส้นเพชรบุรีทองหล่อ
่ อ๋ออยู่ศูนย์วิจัยอันใหญ่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใกล้มาก จริงๆก็ต้องบอกทางปุยนุ่นเลยพามาบ่อยๆได้นะใกล้นะตรง เพชรบุรีอ่ะวิ่งมานี่นิดเดียวเอง จริงๆครับ เป็น
ครับ
ด้านไหนครับเป็นเฉพาะทางของออโถไหม
เป็นออโต้ใช่
หมายถึงว่าเป็นออโถแล้ว
อ๋อแล้วก็ subboard เป็นตัว hip knee ครับผม
อ๋อ มาถามอย่างเดียว พอจะชวนอย่างเดียว
<laughs>
เชิญทางเดียว
ล่าสุดผมอะไปคุยกับหมอหมีหมอรู้จักหมอหมีไหมน่ะ
อ๋อเคยเห็นด้วยครับ
หมอจตุพลที่คือพอดี
ใช่ครับที่ ใช่กัน
ใช่ที่แกก็จะมีช่องเหมือนกันแล้วเข้าใจว่าก็มีคนไปดูช่องแกที่เวลาพูดเรื่องโรคนู้นโรคนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ อ่า
ผมอะถามเขาคำถามแรกอะไปถามว่า ทำไมถึงมาอยู่เกษมราษฎร์หมายถึงว่าเขาบอกว่าตอนที่เขาจบมาเขาก็เลือกมาอยู่เกษมราษฎร์เป็นที่แรกคือเขาอยู่กับผมมาที่ประชาชื่นกับที่บางแคใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าข้อดีของที่เนี่ยอย่างหนึ่งเลยซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะอันนี้เป็นข้อมูลที่เพิ่งรู้ตอนที่ไปคุยกับแกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เขาบอกว่าที่เนี่ยไม่มีการเมืองคือไม่มีการกักอ่ะคือหมายความว่าเวลาเราเป็นหมอจบใหม่ไปสมัครที่โรงพยาบาลไหนก็ตามส่วนใหญ่อ่ะ
อ๋อ
มันจะต้องมีเส้นคือหมายความว่าเพราะการที่เราเข้าไปอ่ะมันแปลว่าเราต้องไปแชร์
ใช่
คนไข้ถูกไหม
ใช่
เรื่องจริงไหมครับ
อันนี้ก็จะมีในหลายๆโรงพยาบาลใหญ่อยู่ครับใช่
หรอ
มีครับมี
แล้วเวลาเราเลือกไงครับ
ถ้าเป็นเครือ
20,000
BDMS เขาจะพอจบแล้วเขาจะส่งไปในเครือครับ
อ้าวแต่ว่าเราไป contact เขาตั้งแต่ต้นเหรอครับ
ใช่ครับเป็นสมัครมาต่อ fellow อะไรเงี้ย
เพื่อนๆบอ
อ๋
ครับใช่
กว่ามาคุยเรื่องอะไรกัน
อ
เข้าสู่โหมดวิชาการ
ไม่อันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวผมอยากรู้ส่วนตัวแต่อย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจมากว่าทุกคนก็งงกันคือถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลอ่ะ
<laughs> หมดซีเรียส
เวลาเราเจอคุณหมอเราไม่เรียกว่าหมอนะครับเราจะเรียกว่าอาจารย์แล้วทุกคนก็จะงงในข้างนอกว่าทำไมเราต้องเรียก
อ๋อทำไมเรียกอาจารย์ใช่ไหม
ทำไมต้องเรียกว่าอาจารย์นึกออกไหมเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยครับก็จะแบบอาจารย์ว่ายังไงนะคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่คนปกติไม่เข้าใจครับ
ครับ อ๋อ
ก็จะให้เห็นหมอ เต็มจอไง
ทุกคนเขาอยากเห็นคู่ค่ะ ใช่ไหมคะทุกคนอยากเห็นคู่ใช่ไหมพี่พีทไม่ยอมขยับเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
หมอบุ๊กเสียงเบาคือหมอบุ๊กยังเก่งอยู่เลยครับทุกคนช่วยบอกให้หมอไม่เก่งก่อน
จัดการพี่พีทเลย งั้นเรามีเกมเล่นละ
โอเค
คือเราต้องเล่นเกมกันละ มา